พูดถึงปาท่องโก๋คนไทยก็รู้จักกันดี
ต้องมาเป็นคู่
แล้วเราก็แหมปาท่องโก๋มันก็ต้องตอนเช้ากินกับน้ำเต้าหู้กินกับกาแฟกินกับ
อ่า
เครื่องดื่มต่างๆยามเช้าร้อนๆมีปาท่องโก๋ควบคู่ไปมันก็ทำให้ชีวิตแบบมันแปลกนะคุณรัชนีนะ
จ้า ค่ะ มันก็เข้ากันนะ
ของมันคู่กันนะครับแต่ว่าปาท่องโก๋เราก็อาจจะเจอที่ไหนก็หน้าตาคล้ายๆกันมีแตกต่างกันบ้างนะครับ
มาเป็นคู่ๆอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่
ใช่ไหม
อย่างงี้ใช่
แต่ปาท่องโก๋ต่อไปนี้ครับหน้าตามันจะประหลาด นะครับว่าคุณรัชนีประหลาดแล้วนะฮะ
นะ <laughs>
ปาท่องโก๋ต่อไปนี้ประหลาดกว่า
แน่นะ ไปดูค่ะ
นี่ร้านนี้นะครับโกเหน่งโกเหน่ง นะฮะร้านโกเหน่งปาท่องโก๋ เขาบอกว่าเป็นร้านที่ชาวเชียงใหม่หรือว่าคนที่ไปเที่ยวเชียงใหม่ต้องแวะไปเปิดหูเปิดตา
อื
แวะไปทานนะครับมันเป็นยังไง
ม
คือแกก็ทำปาท่องโก๋ทั่วๆไปแหละเมื่อก่อนนะ
ค่ะ
แต่พอมันมีกระแสหมูเด้ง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 เข้ามาครับ
เฮ้ย ปาท่องโก๋หมูเด้ง
ปาท่องโก๋แกก็เป็นหมูเด้งไปเลย
เฮ้ยน่ารักมากค่ะ
โกเหน่งครับแกปลาท่องโกหมูเด้งแล้วก็ปรากฏว่าเด็กๆชอบ
โอ้ เออน่ารักน่ากิน
เด็กเห็นก็ชอบเลย ตอนเช้าๆลูกค้าก็มากันเต็มร้านนะครับ มีทั้งคนไทยมีชาวต่างชาติ
อันนี้มีตัวอย่างอื่นด้วยนั่นน่ะอันนั้นอะไรคะ
นะครับ เห็นไหม มีไดโนเสาร์
ก็อดซิลล่าป่ะ
แล้วก็มีไดโนสุกด้วย
ฮะอยู่
จะมีไปอีกหน่อยก็ไดโนอาทิตย์นะฮะ
เออ <laughs>
มีกวางเรนเดียวด้วยนะฮะ
เรนเดียร์
ก็หลากหลายกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นปาท่องโก๋
แฟนซีไหม
ยกเอาสวนสัตว์มาไว้ในกระทะกันเลยทีเดียว
เออ แกทำได้ไงอ่ะเออเอากระทะที่ไหนทอดเนี่ย
แล้วแกก็ไม่ใช่เฉพาะ ปาท่องโก๋นะครับแกมีเมนูโจ๊ก
อืม
มีข้าวซอยมีข้าวมันไก่มีผัดไทยเอาไว้บริการด้วยนี่ไงคนที่ไปร้านแกก็เลยรู้สึกว่ามันได้หลายๆเมนู
อื
นะครับแล้วก็ได้กินปาท่องโก๋หน้าตาประหลาดสัตว์ประหลาดของแกด้วยนะครับ
ม อ๋อแกทำ handmade นั่นน่ะ
เห็นเม็ดเลย
นึกว่าเป็นพิมพ์เนาะเออ
เจ้าของร้านนะครับก็คือโกเหน่งเนี่ยนะฮะแกบอกว่าแม่ช่วงนี้ต้องยอมรับเลยนะสภาพอากาศเป็นใจจริงๆอากาศหนาวเย็นครับคนก็อยากจะกินอะไรร้อนๆกาแฟปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋
เออเออเป็นหมูเด้งไง
นะครับ ของแกก็มีทั้งหมูเด้งมีจระเข้มีไดโนเสาร์
อืม
นะครับมันกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของแกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม แหมเก๋ไก๋
หรือว่าหมูเด้งตอนนี้ก็ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหทั่วโลกรู้จักดีแกก็ทำเองเลยนะครับ
อืม
บางคนบอกอยู่ต่างจังหวัดนะมาจากต่างจังหวัดมาซื้อปาท่องโก๋ของแก
เพื่อมากินเนี่ยนะ โอ้โห
ก็เดินทางมาเที่ยวด้วยแต่มาจากต่างจังหวัดมันหมายความว่ามันไม่ใช่เฉพาะคนเชียงใหม่อะนะครับคนต่างจังหวัดนี่มาตั้งใจแวะมาเลย
เออ อ
นะครับมากินืร้านนี้
ม
เพื่อจะได้บอกคนอื่นว่ามาถึงเจียงใหม่ละเจ้านะครับ
อา เอาโกเหน่งได้ช่วยเศรษฐกิจเชียงใหม่นะเพราะว่าคนที่มาเนี่ยขับรถตั้งใจไปไม่ใช่เฉพาะจะไปซื้อปาท่องโก๋ของโกเท่านั้นนะต้องไปจับจ่ายไหนจะโรงแรมไหนจะร้านน้ำร้านข้าวอื่นอีกใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ ครับนี่ไงคือเสน่ห์เขาเรียกว่าอาหารก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์เพราะว่า
ค่ะ
มากินแล้วก็ต้องเที่ยวก็ต้องพักก็ต้องอะไรต่อมีอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ อืม
เขาเรียกว่ามันอาศัยซึ่งกันและกันนะ
ค่ะ
บางทีเรามีสถานที่ท่องเที่ยวดีๆแต่ว่าถ้าอาหารไม่มามันก็ดูคนก็จะแบบอุ้ยไปเที่ยวที่นี่แล้วอาหารไม่ได้เลยอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดปัญหานะ
น่าเสียดายอืม เออๆใช่ๆๆเราก็เคยเจอหลายที่ที่แบบวิวดีแต่ว่าขาดนิดเดียวคือเติมรสชาติให้มันมีอาหารอร่อยเข้าไปด้วยจะสมบูรณ์มาก
ใช่ ของมันไปด้วยกันครับ
อืม
คมนาคมการเดินทางการความสะดวกการยิ้มแย้มแจ่มใสของผู้คนการต้อนรับขับสู้ความ
ก็มีส่วน มีผลหมดเลยค่ะ
มีอัธยาศัยไมตรีรวมๆแล้วก็ถือว่า
มีเสน่ห์
มีเสน่ห์ครับใครพูดนะ
อา พี่ป้างค่ะ
ป้างรวมเรียมแล้วถือว่ามีเสน่ห์เอาลองไปฟังโกเหน่งหน่อยนะฮะ
อ๋อนึกว่าจะฟังพี่ป้าง <chuckles>
ครับ
ดีมาก อากาศเย็นสบายแล้วก็นักท่องเที่ยวมากันเยอะทั้งไทยและต่างประเทศนะมากินปาท่องโก๋ ไดโนเสาร์จระเข้เนี่ยซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงฮะนี่
และตอนนี้มีหมูเด้ง
<laughs> ตอนนี้เพิ่มน้องหมูเด้งขึ้นมานิดนึงสำหรับบางทีก็ไม่ค่อยอยากทำมันช้าแล้ว แต่ก็ต้องทำเพราะว่านะ มันเป็นใครก็รู้จักกันทั่วโลกแล้วอะ ไม่ทำก็น่าเกลียด <laughs> ตัว20
ตัวเท่าไหร่ครับ
บาทเองครับพี่
ไงแกก็ไวนะ
อ๋อ 20 บาท
แกไว
แต่ชอบตรงที่เขาแบบปั๊บๆๆๆๆเอานี่มาแปะนู่นเป็นขาหมูเด้งและเป็นหัวเป็นตัว
ใช่ ผมว่าแกก็มีฝีมือนะ
ใช
เอาจริงๆพอเราทำนี่นะเราปั้นก็ไม่เหมือนนะ
่ปั้นเก่ง อืม
ถ้าไม่มีทักษะเรื่องการวาดรูปหรือว่าพื้นฐานการปั้น
<chuckles> อืม ใช่ ค่ะ
รูปสัตว์ต่างๆมาก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้นะ
ใช่ อา
ประติมากรรมเบื้องต้นเนี่ยก็ต้องมีเหมือนกันนะ
ค่ะ